มณฑลบกที่ 32 ประธานในพิธี ตรงหน้าเปี้ย ยกอกอึ๊บ กับผมร้อยเอกเอกราชปัญญาสิริชัยผู้ควบคุมแถว
จะได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้งทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร อุปโภคและบริโภค เพื่อเตรียมการในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่รับผิดชอบอย่างรวดเร็ว
ส่วนนั้นก็ยืนรอจนขบวนหรือว่ารถคันสุดท้ายนะคะ ออกจากบริเวณนี้หรือว่าผ่านท่านประธานไปแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนนะคะขอความร่วมมือในขณะนี้นะคะตอนนี้ก็ขอความร่วมมือคือ
ภัยมณฑลทหารบกที่ 32 และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่
ผมขอปล่อยขบวนรถโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปีพุทธศักราช
ขอเสียงปรบมือในวันนี้ให้กับทุกภาคส่วนด้วยนะคะถือว่า เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะวันนี้ค่ะโดยรถน้ำจากองค์การบริหารส่วนตำบลพิชัย นี่ก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบเช่นกันสำนักงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1ลำปางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 32 ค่ะ ร17,200ค่ะกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 ค่ะ กองร้อยทหารช่างก็ผู้ขับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 32 พันเอกนพดลตัวแทนสมบัตินะคะแล้วก็จากกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ประกูผานะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีหน่วยทหารของเรานะคะแล้วก็ทางด้านของ หน่วยงานองค์กรนะ วันนี้แม่รู้สึกยังไงบ้างคะกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมทบ 32 ได้นำน้ำมาช่วยในช่วงที่มีปัญหาภัยแล้งค่ะ
มีความยินดีและขอบคุณจัดนักเจ้าตีมาช่วย แล้วก็วันหน้าถ้ามีเหตุน้ำแรงแหมจะขอความช่วยเหลือไปนะเจ้า
ค่ะ
ขอบคุณจัดนักเจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ที่ไหนก็ไปบ้านนะ ร้าน